ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก พีระพันธุ์เคลียร์ทุกปมทำไมต้องเบรกสารพัดโครงการจนถึงข้อหานะครับเข้าพบยากก็ต้องบอกว่านะครับตอนนี้ก็มีข้อมูลกระแสข่าวออกมานะครับที่คุณพีระพันธ์นะคุณพีระพันธ์นะครับก็คุณพีระพันธ์เองเนี่ยมีการเขาเรียกว่าหยุดนะครับเบรกโครงการนั้นโครงการนี้โครงการนี้และมีการตรวจสอบโครงการนั้นตรวจสอบโครงการนี้อย่างที่ผมบอกว่าถ้ามันเกิดประโยชน์กับประเทศชาติเกิดประโยชน์กับประชาชนทำเลยครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ออกมานะครับพีระพันธุ์เนี่ยถือเป็นหนึ่งในรัฐมนตรีที่มีความร้อนแรงตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้หลังจากมีข่าวเบรกหัวทิ่มสารพัดโครงการของกระทรวงพลังงานจนทำให้หลายฝ่ายออกมาแสดงความกังวลว่าจะทำให้โครงการต่างๆสะดุดส่งผลนะต่อระยะยาวหรือไม่ย้ำเตรียมยกเลิกระบบราคาน้ำมันอ้างอิงราคาสิงคโปร์ปรับได้แค่เดือนละครั้งครั้งนี้พีระพันธุ์ จะมาตอบทุกคำถามที่หลายคนยังคาใจกับหลายๆเหตุการณ์เป็นเพราะอะไร นะครับพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้ให้สัมภาษณ์พิเศษเดลินิวถึงจุดยืนในการเดินหน้าหรือระบบพลังงานที่ตัวเขาเองได้ย้ำในหลายๆครั้งว่าภาคพลังงานไทยอยู่กันได้อย่างไร50 ปีไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการแก้ไขเคยทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้นคำว่าปฏิรูปน่าจะน้อยไปแต่จะต้องรื้อลดปลดสร้างใหม่ทั้งระบบนะครับเรื่องนี้นะครับย่อมสร้างความสั่นสะเทือนให้กับหลายกลุ่มและเกิดเสียงสะท้อนกลับมาที่ตัวพีระพันธุ์เองโดยเฉพาะข้อหาที่ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่เป็นการสร้างภาระและผลกระทบให้กับผู้ประกอบธุรกิจด้านพลังงานเรื่องนี้พีระพันธุ์ตอบในทันทีว่าที่ว่าอยู่กันมาอย่างไรแบบนี้50 ปีเชื่อหรือไม่ว่า2522 ปีของกระทรวงพลังงานนับตั้งแต่ก่อตั้งนะครับปี 2545 มีกฎหมายของตัวเองจริงๆเพียงฉบับเดียวคือพรบกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่เพิ่งออกนะครับเมื่อปี 62 ที่เหลืออีก3ฉบับฉบับแรกคือกฎหมายปิโตรเลียมออกมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2514 ฉบับที่2คือกฎหมายควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิงออกมาตั้งแต่ปี 42 ฉบับที่3คือพรบการค้าน้ำมันเชื้อเพลิงออกตั้งแต่ปี 2543 ทั้ง3ฉบับนี้ออกมาตั้งแต่ก่อนการตั้งนะครับกระทรวงพลังงานในปี 45 สรุปแล้ว 22 ปีที่ตั้งกระทรวงนะครับพลังงานมามีกฎหมายที่ออกโดยกระทรวงพลังงานจริงๆกฎหมายทั้งหมดนี้ไม่มีฉบับไหนที่มีเจตนาที่จะคุ้มครองประชาชนพรบการค้าน้ำมันเชื้อเพลิงที่ออกเมื่อปีพ.ศ. 2543 มีแต่เรื่องของผู้ประกอบการทั้งที่บริบททางการค้าและภาวะค่าครองชีพหรือภาระเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงไป เข้าใจว่านะครับดั้งเดิมตั้งใจจะให้ผู้ประกอบกิจการนะครับด้านโรงกลั่นและการค้าน้ำมันเชื้อเพลิงลงหลักปักฐานได้แต่วันนี้เลยจุดนั้นไปแล้วถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีกฎหมายที่คุ้มครองประชาชนและให้การค้าน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นไปด้วยความถูกต้องแน่นอนพวกที่เป็นผู้ประกอบการอยู่กันมาแบบมาโกยกำไรมหาศาลจากคุ้มครองประชาชนย่อมส่งผลกระทบกับกำไรของพวกเขาแต่ถามว่าถึงเวลาหรือยังที่รัฐจะต้องหันกลับมาดูแลประชาชนบ้าง50 กว่าปีที่ผ่านมานะครับดูแลผู้ประกอบการฝ่ายเดียวตลอดมายังไม่เพียงพออีกหรือการกระทำแบบนี้ไม่ต้องรื้อระบบกฎหมายเพื่อลดภาระประชาชนเพื่อจะปลดพันธนาการชีวิตจากระบบเดิมเพื่อที่จะสร้างกติกาที่ถูกต้องและเป็นธรรมกับประชาชนผู้บริโภคตามแนวทางนโยบายหรือลดปลดสร้างของผมซึ่งตรงกับนโยบายรัฐบาลที่ตั้งใจจะลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้ ส่วนเรื่องของค่าไฟผมขออธิบายให้เข้าใจตรงกันว่าการปรับลดค่าไฟเหลือเฉลี่ย 4.15 บาทต่อหน่วยนะเพื่อเป็นของขวัญให้กับประชาชนซึ่งจะมีผลตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน 2568 นั้นใช่ไม่ใช่ลดแค่3สตางค์จากค่าไฟปัจจุบันที่มีอยู่ราว 4.18 บาทต่อหน่วยนะเหมือนที่คนไม่เข้าใจพยายามจะสร้างกระแสต้องเข้าใจก่อนว่าค่าไฟฟ้าต้องปรับลดทุก 4 เดือนตามการผันแปรของราคาก๊าซในตลาดโลกที่เรียกว่าค่า FTA นะเพราะเราใช้ก๊าซนะครับเป็นหลักในการผลิตไฟฟ้าซึ่งเป็น อำนาจของคณะกรรมการกกพ.ตามกฎหมายว่าโดยการประกอบกิจการพลังงานดังนั้นค่าไฟในแต่ละช่วงเวลาจะมีผลเพียงแค่4เดือนแล้วกลับไปปรับราคาใหม่ที่ผ่านมาปีเต็มตลอด 2567 ผมบริหารจัดการกับผู้ที่เกี่ยวข้องจนสามารถยันค่าไฟฟ้าให้ประชาชนได้หน่วยละ4บาท18 4.18 บาททุก 4 เดือนนะครับในความเป็นจริงการที่เรายันราคาที่ 4.18 บาทได้นั้นไม่ใช่ราคาเดิมนะครับแต่ปรับจากราคาที่กกพ.คิดว่าควรจะเป็นในแต่ละ 4 เดือนตลอดมานะครับครั้งนะครับอย่างครั้งหลังสุดนะครับสำหรับเดือนกันยายนนะครับธันวาคม 67 นี้ตัวเลขออกมาที่ 5.64 บาทต่อหน่วยตกใจกันไปหมดนะครับตอนนั้นผมได้ประชุมที่ซาอุดิอาระเบียนะครับพอกลับมาผมก็รีบบริหารจัดการแก้ไขปัญหาและขอความร่วมมือจากกฟผ.และปตท.จนสามารถกลับมายืนราคาที่ 4.18 บาทต่อหน่วยเช่นเดิมก็ไม่ใช่นะครับราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแต่การที่บริหารจัดการให้อยู่ในราคาเดิมได้เท่ากับลดราคาลงมาจากเดิมที่ต้องเก็บจริงถึง 1.46 บาทต่อหน่วยเช่นกันครับ สำหรับค่าไฟฟ้าในงวดเดือนมกราคมนะครับถึงเดือนเมษายน 2568 จำข่าวได้ไหมครับว่าจะต้องขึ้นไปที่ 5.49 บาทต่อหน่วยหลังจากบริหารจัดการและนะครับ ความร่วมมือจากกฟผ.และปตท.ทำให้ยันราคาได้ที่ 4.18 บาทต่อหน่วยแต่ผมให้กฟผ.และปตท.ช่วยกันดูว่าจะปรับลด เพิ่มได้อีกเท่าไหร่หรือไม่นะเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนสุดท้ายได้ในที่ราคา 4.15 บาทต่อหน่วยเท่ากับปรับลดลงไป 1.34 บาทต่อหน่วยไม่ใช่3สตางค์แบบที่พยายามปั่นกันครับนับซึ่งราคานี้กฟผ.ยังคงมีเงินเหลือไปใช้คืนหนี้นะครับค่าเชื้อเพลิงที่กฟผ.รับภาระแทนพี่น้องประชาชนไปก่อนหน้านี้ได้จำนวน 13,000 ล้านบาทซึ่งอยู่ในระดับที่กฟผ.และปตท.รับได้และไม่กระทบต่อความมั่นคงและเสถียรภาพของระบบไฟฟ้าหลักของประเทศ หากทราบสาเหตุการที่ช่วงนี้นะครับหลายโครงการถูกสั่งทบทวนสั่งระงับไม่ว่าจะเป็นการระงับการซื้อนะครับการจัดซื้อจัดจ้างการขุดและขนลิกไลด้วยวิธีพิเศษประมูล 7,250 ล้านบาทของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.การระงับขบวนการสรรหาคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานกกพ.การระงับนะครับการประกาศรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดเฟส 2 จำนวน 3,600 เมกะวัตต์เป็นห่วงหรือไม่ว่าเรื่องนี้จะกระทบต่อค่าไฟทำให้การดำเนินการของกฟผ.ชะงักหรือส่งผลกระทบต่อการจัดหาไฟฟ้าสะอาดที่ไม่เพียงพอและไม่ทันการ คำตอบง่ายๆครับคือทุกสิ่งนะครับเพิ่งเกิดขึ้นไล่ๆกันในช่วงนี้ก็เท่านั้นไม่ใช่เกิดขึ้นมานานแล้วผมเพิ่งจะ มาสั่งนะครับเรื่องความจำเป็นเร่งด่วนนั้นครับเข้าใจว่าต้องรีบเร่ง ไม่ใช่ว่าทำให้สามารถทำอะไรนะครับที่อาจจะไม่ถูกต้องได้กรณีของปัญหาการประมูลขุดถ่านหินนะครับที่เหมืองแม่เมาะไม่ใช่เพิ่งจะทำกันมานานแล้วผมทราบเรื่องที่กำชับไปว่านะครับให้ทำให้ถูกต้องนะครับผิดพลาดมาก็นะครับมีการร้องเรียนแล้วจะส่งผลกระทบทำให้เกิดความล่าช้าใครชนะใครแพ้ได้งานไม่ใช่เรื่องของผมแต่ขบวนการและขั้นตอนนะครับต้องถูกต้องและโปร่งใส ผมเข้าใจดีถึงสาเหตุและความจำเป็นเร่งด่วนรีบในการดำเนินการของทุกหน่วยงานแต่ความเร่งรีบนะครับมันต้องทำให้โปร่งใสด้วยสุดท้ายก็มีการร้องเรียนจริงๆถ้ากลัวความล่าช้าทำไมไม่ทำให้ถูกต้องโปร่งใสแต่แรกจะได้ไม่ต้องมีการร้องเรียน พอทำผิดพลาดมีการร้องเรียนมาอ้างเรื่องของความล่าช้าผมเป็นรัฐมนตรีที่กฎหมายกำหนดให้ต้องกำกับดูแลให้กฟผ.ดำเนินการตามนโยบาย รัฐบาลและมีอำนาจในการสอบสวนข้อเท็จจริงต่างๆรัฐบาลมีนโยบายไม่ให้เกิดการทุจริตประพฤติมิชอบเมื่อมีการร้องเรียนผมได้ดำเนินการของผมนะครับก็มีความผิดเองนะครับส่วนเรื่องของการสรรหานะครับกรรมการกกพ.เป็นเรื่องของสำนักงานคณะกรรมการกกพ.พอดำเนินการมีการแจ้งมาว่าไม่ถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบที่ใช้อยู่ก็ไม่สอดคล้องกับนะครับ กฎหมายปัจจุบันซึ่งผมเคยกำกับหารือกับสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาก่อนที่จะได้รับแจ้งว่าหารือแล้วนะครับการที่มีการแจ้งนะครับมาถึงความผิดพลาดนะครับสอบถามอีกทีบอกว่าไม่ได้สอบถามกฤษฎีกาอ้าวแล้วจะให้ผมทำอย่างไร ขณะที่เรื่องของประมูลไฟฟ้าพลังงานสะอาด 3,600 เมกะวัตต์นั้นเป็นเรื่องเดิมของมติคณะกรรมการนโยบายแห่งชาติหรือว่ากพช.มาตั้งแต่เดือนมีนาคม 2566 ก่อนผมจะมาเป็นรัฐมนตรีพลังงานกพช.มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานหลังจากที่ผมเป็นรัฐมนตรีก็ไม่เคยมีเรื่องนี้มาหารือกันในที่ประชุมกพช.เลยทั้งผมและท่านนายกรัฐมนตรีที่เป็นประธานกพช.นะครับทั้งท่านเศรษฐาทวีสินและท่านแพทองธารชินวัตรก็ไม่เคยทราบเรื่องนี้มาก่อนต่อมาประมาณกลางเดือน 2567 ท่านปลัดกระทรวงพลังงานและฝ่ายเลขาของคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.นะครับที่มีผมเป็นประธานซึ่งเป็นเหมือนคณะนะครับอนุกรรมการของกพช.ก็นำเรื่องมาหารือกับผมว่าจะต้องมีการประมูลพลังงานไฟฟ้าสะอาด 1,500 เมกะวัตต์ ซึ่งเดิมกำหนดไว้ผู้ที่เคยเข้าประมูลไฟฟ้าพลังงานสะอาดโครงการแรก 5,000 เมกะวัตต์แต่ไม่ได้งานให้เป็นผู้เสียสิทธิ์ได้งานในส่วน 1,500 เมกะวัตต์นี้นะครับที่ควรจะเปิดประมูลใหม่มากกว่าผมเห็นด้วยและให้นำเรื่องเข้าที่ประชุมกพช.แต่รับแจ้งว่าเรื่องนี้ทางกพช.มอบอำนาจให้กบง.ที่ผมเป็นประธานพิจารณาได้เลยนะครับผมจึงนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมกบง.ต่อมาจึงทราบว่า 1,500 เมกะวัตต์นี้เป็นส่วนหนึ่งของ 3,600 เมกะวัตต์ที่ถูกแบ่งเป็น 2 ส่วนคือ 2,100 เมกะวัตต์กับ 1,500 เมกะวัตต์โดยในส่วน 2,100 เมกะวัตต์นี้คณะกรรมการกพช.มีมติให้กกพ.นำไปดำเนินการโดยให้สิทธิ์แก่ผู้ที่ไม่ได้งานในส่วน 5,000 เมกะวัตต์ซึ่งกกพ.ดำเนินการในระดับหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ได้เสร็จสิ้นขบวนการผมจึงเกิดข้อสงสัยว่าถ้า 1,500 เมกะวัตต์กับ 2,100 เมกะวัตต์มาจาก 2,600 เมกะวัตต์เหมือนกันก็ควรนำเงื่อนไขเหมือนกันในเมื่อ 1,500 เมกะวัตต์กำหนดให้เปิดประมูลใหม่และในส่วน 2,100 เมกะวัตต์ยังไม่เสร็จสิ้น ทำไมไม่แก้ไขให้หลักเกณฑ์เหมือนกัน และเหตุผลที่ต้องแบ่ง 3,600 เมกะวัตต์เป็น 2,100 เมกะวัตต์กับ 1,500 เมกะวัตต์พยายามนะครับสอบถามทุกๆฝ่ายแต่ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนผมก็กำลังจะแก้ปัญหานี้นะครับพอดีฝ่ายค้านถามกระทู้เรื่องนี้ผมก็ไปตอบว่าผมกำลังดำเนินการอยู่ก็มีคนทำหนังสือเปิดผนึกถึงท่านนายกแพทองธารในเรื่องนี้ต่ออีกว่าท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารที่มาคุยกับผมและมอบให้ผมตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าจะดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างไรผมจึงมีหนังสือแจ้งไปทางกกพ.ให้หยุดเรื่องเอาไว้ก่อนแม้อำนาจเต็มจะอยู่ที่กปช.กับกกพ.แต่ผมก็ต้องลงมือทำอะไรบางอย่างก็เท่านั้นต่อมาเมื่อทางกกพ.เดินหน้าโดยอ้างว่าเป็นอำนาจของกปช.นะครับที่มีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานท่านนายกรัฐมนตรีก็หารือกับผมว่าท่านคิดว่าเรื่องนี้คงต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงกันก่อนพอดีมีการประชุมกพช.เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2567 ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกกับผมว่าท่านจะนำเรื่องนี้เข้าหารือในที่ประชุมกพช.ด้วยแต่ท่านเกิดติดภารกิจด่วนจึงมอบหมายให้ผมทำหน้าที่เป็นประธานที่ประชุมกพช.แทน และบอกให้ผมนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมกปช.เพื่อให้ทางการไฟฟ้าทั้ง3แห่งชะลอการสัญญารับซื้อไฟฟ้า 2,100 เมกะวัตต์และให้หารือกฤษฎีกาถึงกรอบอำนาจของกปช.ในเรื่องนี้นะครับเรื่องก็มีเท่านี้สรุปคือเป็นเรื่องที่เกิดก่อนรัฐบาลท่านเศรษฐาและท่านแพทองธารแต่รัฐบาลปัจจุบันต้องรับผิดชอบทั้งที่ไม่รู้ความเป็นมาก็ต้องชะลอเรื่องและตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็เดินหน้ากันต่อไปก็เท่านั้น นะครับจริงหรือไม่ที่มีการพูดว่านะครับการประมูลนะครับคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกปช.ที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมนัดแรกมีการประชุมเครียดและมีความขัดแย้งกัน ในการประชุมนะครับกพช.นะครับทุกนัดนะครับตั้งแต่รัฐบาลนายกท่านนายกเศรษฐามาจนถึงรัฐบาลท่านนายกแพทองธารในปัจจุบันทั้งผมท่านนายกเศรษฐาและท่านนายกแพทองธารไม่เคยมีอะไรขัดแย้งกันเลยนะครับหารือและเห็นสอดคล้องกันอย่างดีในทุกเรื่องตลอดมาไม่ได้มีอะไรขัดแย้งกันท่านเลขาธิการนายกก็เป็นผู้ประสานงานและสรุปความเห็นในวาระประชุมต่างๆอย่างดีมาโดยตลอดแต่กลายเป็นว่านะครับบางกลุ่มพยายามประโคมข่าวว่าขัดแย้งกันด้วยวัตถุประสงค์ใดผมก็ไม่ทราบก่อนหน้าการประชุมกปช.นะครับครั้งหลังสุดนี้ท่านนายกแพทองธารเป็นประธานที่ประชุมทั้งผมทั้งท่านนายกแพทองธารก็ร่วมกันทำงานอย่างดีแต่หลังประชุมนะครับกลายเป็นว่านะครับสื่อประโคมข่าวกันใหญ่โตว่าผมขัดแย้งนะครับกับท่านนายกในที่ประชุมผมไม่ทราบว่าเป็นมาอย่างไรและสื่อมีวัตถุประสงค์เป้าหมายใดแต่ทั้งหมดนะครับไม่ได้เป็นความจริง กรณีที่มีการระบุว่ารองนายกพีระพันธุ์เพิกเฉยไม่เห็นด้วยกับการพัฒนาแหล่งพลังงานพื้นที่ทับซ้อนและขบวนการเจรจาเกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชานั้นเป็นความจริงอย่างเป็นอย่างไรเรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นความจริงผมเป็นคนพูดอะไรตรงๆเรื่องนี้เดิมท่านนายกรัฐมนตรีไม่เคยหารืออะไรกับผมและทุกๆรัฐบาลจะให้ทางกระทรวงการต่างประเทศนำหน้านักข่าวมาถามผมผมก็ตอบไปตรงๆว่าผมไม่ทราบเรื่องเพราะผมไม่ได้ร่วมพูดคุยด้วยนักข่าวถามว่าท่านนายกไม่ได้หารืออะไรหรือผมก็ตอบว่าไม่มีเพราะไม่มีจริงๆผมพูดความจริงแล้วมันผิดตรงไหนไม่ใช่ว่าท่านนายกไม่ได้หารือเลยแต่ผมกลับให้สัมภาษณ์นะเป็นต่อยหอย อย่างนี้สิที่มันไม่ถูกต้องหลังจากนั้นท่านภูมิธรรมเวชยชัยมาสอบถามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายกับผมนะแบบพูดคุยกันทั่วๆไปนะครับผมก็ให้ข้อมูลท่านไปแต่นักข่าวยังไม่ได้มาถามผมอีกนะครับก็เท่านั้นนะบางกลุ่มพยายามนะให้มีเรื่องขัดแย้งกันตลอดเวลาไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไร หลายคนยังบ่นว่านะครับยังเข้าไม่ถึงคุณพีระพันธุ์เป็นบุคคลที่เข้าพบยาก ไม่จริงครับนะครับเจ้าหน้าที่ข้าราชการทุกคนตั้งแต่ระดับเล็กจนถึงระดับปลัดใครก็เข้าพบผมได้ตลอดแต่ผมไม่ออกงานสังคมและงานที่ไม่จำเป็นเพราะเวลาทำงานก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วใครจะขอพบผมถ้าเป็นเรื่องของงานพบได้ตลอดแต่ถ้าพบแบบมาแสดงความยินดีเอาของมาฝากหรือคุยนู่นคุยนี่ทั่วไปผมไม่มีเวลาให้เพราะผมทำงานอย่างที่บอกครับทุกวันนี้แทบจะไม่ได้นอนอยู่แล้ว อยากให้ฉายภาพให้เห็นถึงโครงการที่จะเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมในปี 2568 ว่ามีอะไรบ้างปี 2568 นี้ผมวางเป้าหมายไว้ว่าจะต้องเสนอ กฎหมายสำคัญด้านน้ำมันและพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับเข้าสภาให้ได้แต่ขบวนการทำงานในระบบราชการและรัฐบาลล่าช้ามาก ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายหลายขั้นตอนในส่วนของกฎหมายที่จะอนุญาตให้ประชาชนใช้พลังงานแสงอาทิตย์หรือที่เรียกกันว่าโซลาร์เซลล์นั้นนะผมร่างเสร็จแล้วโดยมอบให้ท่านนะครับอรรถวิชช์สุวรรณภักดีนะช่วยดำเนินการยกร่างต้นฉบับและช่วยกันแก้ไขนะครับเสร็จแล้วนะครับแต่ในส่วนของรัฐบาลต้องผ่านอีกหลายขั้นตอนผมเลยให้กฎหมายฉบับนี้ในนามของพรรคเพื่อไทยสร้างชาติไปก่อนนะครับและบอกกับนะครับประชาชนไปแล้วว่าจะนำเข้าสภาตอนปีใหม่ส่วนกฎหมายสำคัญอีกฉบับหนึ่งคือกฎหมายว่าด้วยการกำกับกิจการการค้าน้ำมันเชื้อเพลิงกฎหมายนี้มีกติกาไม่ให้การปรับราคาน้ำมันนะครับขึ้นลงรายวันมีระบบพิสูจน์ต้นทุนและยกเลิกการอ้างอิงราคาน้ำมันที่สิงคโปร์โดยนำระบบต้นทุนบวกค่าใช้จ่ายจริงที่เรียกว่าระบบนะครับมาใช้แทนที่สำคัญคือจะให้มีน้ำมันเพื่อการเกษตรชาวประมงในราคาที่ถูกลงและเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการขนส่งและองค์การสาธารณกุศลสามารถนำน้ำมันเข้ามาใช้เองเพื่อจะช่วยลดต้นทุนได้มาก และยังเปิดโอกาสให้รัฐสามารถจัดให้มีน้ำมันเพื่อผู้ที่มีรายได้น้อยด้วยกฎหมายที่ตามมาคือกฎหมายนะครับการสำรองน้ำมันเพื่อความมั่นคงหรือนะที่จะนำมาใช้แทนกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงและสร้างความมั่นคงให้กับประเทศ อีกอย่างคือผมกำลังเร่งผลิตอุปกรณ์สำหรับผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในราคาถูกที่เรียกอุปกรณ์ว่าอินเวอร์เตอร์ที่มีราคาแพงแต่เราน่าจะได้ในราคา1 ใน 4 ของราคาจำหน่ายทั่วไปในปัจจุบันนอกจากจะช่วยให้ประชาชนประหยัดค่าใช้จ่ายในด้านนี้แล้วยังจะช่วยสร้างอาชีพใหม่เพราะกระทรวงพลังงานจะจัดอบรมผู้ที่จะรับติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ให้ประชาชนไปประกอบอาชีพด้วยสุดท้ายคือจะหาระบบนะครับเงินทุนมาติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์และนำไปหักค่าลดหย่อนภาษีได้ด้วยนี่คือที่ผมตั้งเป้าหมายไว้ในปี 68 สำหรับก่อนสรุปจบทิ้งท้ายผมเชื่อว่าเรายืนเคียงข้างประชาชนจะปกป้องเรางานนี้ต้องจับตาดูเจ้าของฉายาพีระพังที่เจ้าตัวประกาศชัดว่านะครับพร้อมพังทุกการผูกขาดพังระบบที่เน่าเฟะพังการโกงกินทุกรูปแบบเพื่อประโยชน์ของชาติและพี่น้องประชาชนจะสามารถเดินหน้าตามเป้าหมายจริงหรือไม่ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เอามาฝากกันนะครับว่าเฮ้ยถ้าทำได้จริงๆนะครับก็เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนแน่นอนเพราะพลังงานนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับของพี่น้องประชาชนที่ต้องรับภาระครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ